สวัสดีครับผม มื้อนี้ตื่นเช้าๆคือเก่าเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าจะพา พี่น้องมายามมองครับว่านผมก็ได้มาใส่มองไว้หลังหนึงเนาะเป็นมอง3 เส้นครึ่งครับ ยามใส่กลางไว้ จะหมานบ่หมานเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ด้านหลังบรรยากาศ ปลาเขา ก็กำลังงามเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้เช้าๆกะ สดชื่นดีครับบรรยากาศเช้าๆ ไปเบิ่งกันครับ บรรยากาศเช้าๆอากาศสดชื่นดีครับ เขางามๆเสียงนกเสียงกาออกจากห้างเนาะ โอ้ ผมนี่มักเลยครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา เขียว เบิ่งหน่อไม้ก็มีพี่น้องเอ้ย กำลังแตกเลยครับสองหนอ สองหนอโอ้ทางในก็มีครับโอ้ เนาะอีสานบ้านเฮาบ่อึดแต่แนวกินครับ อันขึ้นสูงแล้วก็มีพุ่นนะ โอ้ มาถึงคลองแล้วครับคลองที่เฮาใส่หม้องไว้เนาะโอ้ก็ยังมีปลาบ่อนอยู่เลยครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ ปลาบ่อนอยู่พุ่นโอ้ บ่าวเทพก็ใส่หม้องไว้ช่วง นู้นแล้วครับเลยโค้งไปอีกหน่อยนึง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหม้องกันเลยครับ นี่ครับมอง หลักมองที่กลางไว้ กลางไปหันแล้วก็ กลางยาวไปนู่นเลยครับ โอ้แต่ก็มีปลาดินอยู่ครับเมื่อกี้ ปลาดินนึบมึบมึบเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ ว่าจะติดหลายบันไดครับว่าจะมาน ก็แล้วแรงบ่ เศร้าๆสดชื่นครับน้ำ เย็นสบายมากเลยครับน้ำ เดี๋ยวกูก่อนเนาะ กูให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน อาจจะมานบ่อู้ กูก็มี ปลาหลายตัวอยู่ครับปลา เห็นแล้วเสาแท้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ กู้มาเรียบร้อยแล้ว โอ้ ได้หลายอยู่เด้ครับนี่ ปลาขาวมีแต่โตงามๆเลยครับ เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย นะ ปลาอีไทยแน่เนาะ ปลาขาวแน่ สดๆ สดเลยครับ เดี๋ยวจะไปปลดเนาะ ไปปลดอยู่บ้าน แล้วก็สิให้เบิ่งอีกว่าปลดแล้วสิได้หลายปานใดครับ เอาใส่ถุงก่อน ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปปลดอยู่บ้านเฮา โอ้ แต่น้ำเย็น ยามเช้าน้ำเย็นๆเลยครับ เย็นสบายสดชื่น เสียดายเนาะ มองมีแค่ปากเดียว ถ้า โอ้ เดี๋ยวจะไปซื้อมาอีกหลายๆหลังแล้ว รับรองว่าจะได้หลายกว่านี้เลยครับ นี่ หลายตัวอยู่เด้อครับ 10-20 ตัวละครับ ปลาขาว ปลาขาวสดๆทั้งนั้นเลย ปลาอีไทยก็ได้ อีไทยใหญ่ๆ เดี๋ยวจะปลดแล้วจั่งจะรวมให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ นี่ ปลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย ปลาขาวเนาะ ขาวปลาอีไทยสดๆงามๆเลยครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลาขาว เบิ่งปลาอีไทยสดๆ ปลาอีไทยหลายตัวเลยครับ อีไทยใหญ่ๆ มองมันก็ มองอันนั้นเติบเนาะ มอง 3 เซนครึ่งนี่ก็ถือว่าห่างเติบอยู่ ก็สิได้แบบปลา ก็สิได้ปลาสดๆงามๆแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวสิ บัดสิลาบกินเช้าๆนี่แหละล่ะครับ เดี๋ยวมากินนำกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำการคั่วก่อนเนาะครับพี่น้อง คั่วเอาพวกขี้ออกก่อน โอ้ มีไข่พร้อมเนี่ยปลา ปลากำลังมีไข่เลยครับ โอ้เนี่ยตัวใหญ่ๆ ปลาอีไทย ปลากำลังไข่กำลังมั่นเลยแหละครับ ส่วนนี้นี่แหละส่วนนี้ก็จะเป็นฝักลาบกินจะแซ่บเลยแหละครับ ส่วนไอ้หัวกับขี้มันนี่ที่เฮ็ดเอาเฮ็ดเป็นแบบขี้ขยับนำ ครับเอามาอู ขี้มัน กับหัวนี่ โอ้ยแซ่บเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งการเฮ็ด สุดยอดแล้วครับ นี่ครับสับเรียบร้อยแล้วโอ้ยได้หลายเนาะ ปลาสดๆ ปลาสดๆก็จะมาลาบกินแซ่บๆนี่แหละครับ เดี๋ยวลาบเฮ็ดแบบลาบสุกเดี๋ยวจะเอาขัวก่อนจังหน่อย ส่วนอันนี้ครับนี่เป็นปลาเข็ง ปลาเข็งปลากระแยงเนาะกระแยงปลาบูมันลาบบ่ได้ ลาบบ่ได้ก็จะเอาต้มน้ำปลา ต้มน้ำปลาไปตำป่นเนาะ น้ำปลาเฮา โอ้ยกำลังสิเดือดเลยครับ เดี๋ยวรอน้ำปลาเดือดจังหน่อยก่อน เราก็จะเอาไอ้ปลาพวกนี้แหละครับ ต้มน้ำปลาไว้ตำป่นก็แซ่บแล้วครับ แต่เวลาไป น้ำปลาเฮาเดือดคักเลยครับอุ้ยหอมใส่ไปนี่ ปลา ใส่ไว้ อาหารบ้านเฮาเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบง่ายๆนะครับ ปิดฝาไว้ให้มันสุกให้มันเปื่อยก็ อยากก็เอามาตำป่นได้ นี่ครับไอ้ส่วนไอ้พวกหัวพวกขี้มันแต่ก็เป็นขี้แบบ ปลากำลังสิไข่นะขี้บ่หลายเนาะครับอันนี้สิเป็นเฮ็ดเป็นอูขี้เพี้ยขี้ขยับ อูกินแซ่บ อูกินแกมกับลาบเท่านี้แหละครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องปรุงก่อนเนาะ มาหอมผักซี่ หัวหอมแดงที่ว่าที่ใส่ลาบก็พร้อมเบิดแล้วครับเดี๋ยว เบิ่งกันไปยาวๆครับผม โอ้ก็หาเก็บผักแก้มมันครับ เบิ่งผักเม็ก โอ้ผักเม็กกำลัง ออกยอด อุดตัวเลยเนาะครับ ยอดสดๆ ผักน้ำหัวน้ำสวนเฮา บ่อึดละครับแนวกินเบิ่ง แดงจึงครึ่งอยู่ เก็บเอา ของแสบเลยล่ะครับนี่ก็ลาบปลา ลาบปลาก้อยปลา มีผักกระโดนนำครับ ผักกระโดนสดๆ โอ้กำลังแตกงามเลยครับพี่น้อง เบิ่งไง ยอด ปวดตัวเลย โอ้ผัก นำบ้านเฮาเนาะ บ่อึดแนวกิน นำหัวน้ำสวน นี่แหละที่เอาไปกินกับลาบปลา ส่ำนี่ก็พอเลยครับนี่ สำหรับ ผักแกล้มเฮามื้อนี้ แซ่บๆแน่นอนครับ มา ต้มน้ำปลาร้าเสร็จแล้วก็มาตั้งเตาเนาะ เดี๋ยวคั่วจักหน่อยครับคั่วให้มันสุกๆครับเฮ็ดกินแบบสุกๆแน่เนาะมันจะได้ ปลอดภัยแน่ครับกินดิบหลายก็บ่ค่อยดีปานใด เดี๋ยวคั่ว โอ้ได้หลายเติบเลยครับ กินแซ่บๆแล้วงานนี้ มาเริ่มปรุงแล้วครับ บักนาวใส่ลงไปครับเมื่อกี้บีบบักนาวใส่ไปแล้วสองหน่วยนี่แหละครับเฮ็ดแบบ รสจัดจ้าน ทีนี้ใส่ น้ำปลาแดกลงไปเนาะปลาแดกกับ ไตปลาครับ ผสมกันแล้วมันโอ้ย อย่าเบิ่งไปเรื่อยๆ ตามด้วยชูรส ขาดบ่ได้เลยครับ ในการลาบปลาก็คือ ชูรส ข้าวคั่ว พวกลาบพวกก้อยนี่ต้องใส่ข้าวคั่วครับ ไปเป็นพริกขั่ว พริกขั่วเองนี่โอ้รับรองครับ แดงจึ้งครึ่งเลย สุดยอดแล้วครับ คนให้เข้ากันสักหน่อยเนาะ ลาบปลา ลาบสุกครับเฮ็ดเป็นลาบสุก กินมันจังอันนี้เนาะ ลงโตแล้ว ใส่พวกหอมผักชีครับ ซอยไว้ละเอียดเอามาใส่คน ลาบปลาเราต้องใส่หอมผักชีนี่แหละครับ โอ้ย แซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายเลยพี่น้องเอ้ย ซิมแล้วเมื่อกี้ บอกได้ว่าสุดยอดครับ นี่ ไอ้ส่วนที่ เฮ็ดขี้เพี้ยเนาะ ขี้ขยับมันน่ะโอ้ย ตุ๋นใส่ เครื่องอย่างดีเลยแหละครับ พวกขี้ปลาต้องก็จะเอามาไว้กินกับ ก้อย เดือดอุ๊ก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 แบบบ่มีส่วนใดที่ ทิ้งแล้วครับ ปิดไว้ ผักแก้มกับพร้อมเบิดแล้วครับ ผักกระโดนผักเมกเนี่ยโอ้ยอดอวดตัวเลยเนาะ โอ้สุดยอดครับ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ยก็ ไปหาครับตั้งแต่ไปหาไปกลางหม่องกูหม่องเนาะครับมาเอามาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้มากินนำกันครับผม ก็จังได๋ก็ขอบคุณที่รับชมคือเก่าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ แซ่บๆครับ